เจอ คนน่องแข็ง น่องแข็งจน กระดกปลายเท้าไม่ขึ้นจน เดินแบบ เดินโยกตัวไม่ค่อยเจอนะ มาตอนแรกก็นึกว่าเป็นไอ้ข้อเท้าติดวันนี้ไม่ติดอะ แต่ต้องคลายน่องก่อน หมอว่าเป็นอะไรนะ L5 S1 เอ้ย L4 L5 เหรอ
ก็ตอนที่เข้าเครื่องอะ L4 L5
อืมอื ม
มันมีการกดทับนิดหน่อยเพราะว่า
อืม
แต่อาการแต่ว่าที่ฉันเป็นทีแรกเลยนะ
เออ
มันเจ็บเท้านะ
เออ
ที่ว่ายังไม่ได้เจ็บหลังนะเจ็บเท้าก่อนเลยอะปั่นจักรยานอยู่ดีอะวูบอะเจ็บเท้าอะหมดกำลังเลยอะ
เออ เออ มันเจ็บหลังเท้าอ่ะอืมแต่พอดีไอ้
เป็น เจ็บนิ้วเท้ามาตลอดแล้วก็เป็นเรื่อยเรื่อยเรื่อยมา
เออ
แล้วก็เจ็บมานี่แหละแล้วก็เดินเซเซมานี่แหละ แล้วปั่นจักรยานแล้วปั่นมันก็มีกำลังนะ
อืม
ปั่นได้ไปได้แต่เจ็บ
เนี่ยตอนนั้น มันติดอันนี้วันนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ดีขึ้นหน่อยหนึ่งแต่แข็งมากเลยนะน่องแข็งแบบ
เดินมากกว่า
ไม่ใช่มันไม่ใช่เดินมากคือมันเหมือนกับมันกระดกเท้า ไม่ค่อยขึ้นอ่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ตัวนี้มันรัดอย่างเงี้ยแข็งไปเลย
ค่ะ
แข็งมาก แต่หลังก็จะมีส่วนอยู่
ไม่เป็นมันเป็นเหมือนว่าสะโพกข้างขวา
อืม อืม
นั่งนานๆนะเวลานั่งนานๆแล้วมันจะเจ็บลึกๆอ่ะ
อ่า
เจ็บข้างในลึกๆอ่ะ มันหงุดหงิดอ่ะ แล้วเวลาเหมือน ถ้าเรานั่งเรายกนั่งเก้าอี้แล้วก็ขาพาดแล้วก็โน้มตัวลงไปจะเจ็บมากอะข้างขวา
อืม
ในแก้มก้นนะคุณหมอแต่ว่าข้างซ้ายไม่เป็นนะ
อ่า คือสะโพกก็เป็นนะ แต่วันเราแน่แค่เน้นที่หลังเท้านะในซอกนิ้วเท้า
ใช่จะเป็นหลังเท้าเป็นเยอะคุณหมอ
ไม่ใช่ที่วันนั้นเน้นตรงนั้นก็ดีขึ้นใน2 วัน
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะเน้นที่สะโพก
ก็เดิน
กับไอ้ตัวหลังด้วย
ก็ รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะเดินก็เบาอะ
ก็แปลว่าไอ้ตรงนี้มันก็เป็นอยู่ ฮะ มันติดนะ มันติด ติดมาก แล้วติดกระตุกด้วยไหมนะใช่ไหม พอทำไปเร็วนะ มันกระตุก มันน่าจะมีปัญหาของการโดนเส้นเลยนะเส้นประสาทด้วยนะ อาจจะโดนไขสันหลังเลยนะมันถึงกระตุก ปกติมันจะไม่กระตุก ถ้ากระตุกแล้วมันโดน ระบบประสาทด้วยนะ ดึงแล้วกระตุกกระตุกกระตุกเนี่ย ยังแข็งอยู่เลยไหมนะ แล้วมีการบีบรัดนะถ้ามันแข็งแต่ถ้ามันนิ่มนะมันกดทับ แต่ถ้ามันแข็งอย่างเงี้ยนะมันมีการบีบรัด บีบรัดจะเป็นบีบรัดของตัวกล้ามเนื้อบีบรัด มันไม่ใช่อย่างง่ายๆนะไอ้ปวดน่องปวดน่องเนี่ยมันหลายสาเหตุได้
ก็เวลา